สวัสดีครับพบกับช่องสายมูพากิน Family นะครับวันนี้ช่องสายมูพากิน Family มาที่วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้ก็อยู่แถวๆตลาดบัวทองนะครับที่จอดรถ กว้างขวางเลยนะครับ มามูมาบูชาที่นี่เขาว่า รวยนะครับรวยเป็น พระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับอัญมณีแห่งพระพิฆเนศทั้งปวงนะครับ เข้ามาก็ มีบริเวณนะครับตอนแรกก็ต้องถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้า เพื่อไปบูชาพระแม่ ลักษมีเทวีนะครับ ตอนนี้เราก็ได้บูชาแล้วนะครับ มาไหว้ที่นี่นะครับแล้วรวย โชคดี รวยใหญ่ครับกลับไปให้เป็นรวยใหญ่รวยโตๆก้าวหน้าครับ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกานะครับ จุดแรกก็จะมีจุด บูชาดอกไม้นะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็จะแถมธูป แถมธูปมหาเศรษฐีไปจุดเป็นตัวเลขนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัดนะครับซึ่งปลุกเสกแล้วนะครับ สายมูนะครับก็ขอแนะนำนะครับ มาไหว้นะครับ พระพิฆเนศ เศรษฐีใหญ่รวยกันใหญ่ๆนะครับ ซึ่งก็จะมีจุดบริเวณไหว้หลายจุดนะครับ และตอนนี้เราก็ ไหว้กันแล้วนะครับไหว้ พระแม่ ศรีมหาลักษมีเทวีนะครับ ไหว้ขอพรแล้วก็ได้ ตัวเลขสวยๆไปฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งวันนี้สายมูช่องเราก็ได้จุดธูป ฝากตัวเลขให้เพื่อนๆไปรับชมนะครับ ตัวเลขนี้ก็คือ หก เก้าหนึ่งนะครับ อันที่สองที่ ช่องของเราได้จุดคือเจ็ดแปดหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆรับชมนะครับถ้าชอบก็ตามได้นะครับ ตามในวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งมีนานะครับจะได้เป็นเศรษฐี รวยใหญ่รวยขึ้นนะครับช่องทางเป็นทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้ามี ชอบก็ตามมานะครับ จะสองตัวนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กระซิบ หูหนูนะครับ บอกกล่าวบอกสถานที่อยู่อาศัยนะครับ ต้องการเป็น เศรษฐี ยังไงก็มาขอพรได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่ไหว้กันหลายจุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทวาลัยพระแม่ลักษมีราชาโชคนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างในกันนะครับ โอ้ สูงใหญ่สวยงามตระการตามากนะครับ เป็นสีทองอร่ามเลยนะครับ วันนี้ เพื่อนๆนะครับที่รับชมนะครับ ก็ขอฝากขอพร พระแม่ลักษมีราชาโชคไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลายจุดนะครับ ให้ ทำบุญหรือว่าบูชานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเทวาลัยคลินิกฉุกเฉินเพื่อแก้กรรม ขอพรสำคัญได้หนึ่งข้อนะครับ โอ้ข้างในก็จะมี เทวาลัยหรือว่าเทวรูป ซึ่งคำอธิษฐานขอพรนะครับ ให้สำเร็จก็หนึ่งข้อนะครับ อีกที่หนึ่งก็จะมีถ้ำมหาเศรษฐี เทวาลัยนาคานะครับ ตอนนี้เราก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ มาขอพร เพราะว่าแม่ คุรคา ประทานพลังนะครับ ขอประทานพลังให้ ช่องสายมูพากิน Family นะครับ มีผู้ติดตามถึงพันเร็วๆนะครับ มีจุดไหว้จุดบูชาหลายจุดนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ที่ถ้ำมหาสมบัตินะครับ กันนะครับว่า มีอะไรอยู่ในถ้ำน่าค้นหาบ้างนะครับ จุดไหว้จุดบูชาเยอะๆนะครับ เยอะแยะทำบุญขอพรได้ทุกที่ทุกจุดเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีน้ำตก ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ตรงนี้คือถ้ำมหาสมบัติศิวนาคานะครับ โอ้โห เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปในถ้ำนะครับ ไปบูชา ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้ สมคำล่ำลือนะครับ ตรงนี้มีสมบัติ เยอะแยะนะครับ มี ทองคำนะครับ แล้วก็มีจุด จุด ที่จุดกำยานอธิษฐาน วันนี้ช่องสายมูพากิน Family ก็พาเพื่อนๆนะครับ มามู ที่ วัด เศรษฐีพระพระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับ บริเวณในถ้ำก็จะมี ตรงนี้นะครับ มีน้ำตกอันสวยงามนะครับ แล้วเราก็ตีฆ้องร้องป่าวนะครับ ให้ช่องสายมูพากิน Family โด่งดังนะครับ มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน เร็วๆนะครับ บริเวณภายในถ้ำนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ มีเสียงธรรมชาติน้ำตก เดี๋ยวเราจะไหว้ขอพร ตรงนี้แล้วก็จุดที่กำยานนะครับ ขอพร ฝากเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ หวยรัฐบาลไทยไปพร้อมๆกันนะครับ วันนี้เรามาก็วันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหวยออกนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ เดี๋ยว จุดธูปขอพรให้เพื่อนๆที่รับชมนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันนะครับ จุดธูปจุดสัญญาณอธิษฐานขอพร พระศิวเทพโปรดประทานพร พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและความมั่นคงในการดำรงชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ ตอนนี้เราก็ออกจากถ้ำ เศรษฐีถ้ำมหาเศรษฐีนะครับ สมบัติ เราก็จะมาไหว้จุดต่างๆนะครับ แนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับที่ชอบมูนะครับมาได้อีกที่หนึ่งนะครับ วัด พระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับ มีจุดไหว้จุดมูจุดขอพรมีหลายจุดนะครับ โดยเฉพาะถ้ำมหาเศรษฐีศิวานาคาเราก็ได้เข้าไปขอพรมาแล้วกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด ไหว้ นาคา พระ ไหว้พญานาคนะครับหลวงปู่ เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับรับชมนะครับก็มากันได้ครับที่วัดพระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับ อยู่ที่ตลาดบัวทองนะครับอยู่ในตลาดเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น บูชาพระแม่กาลีนะครับ ตรงนี้บรรยากาศสวยงามนะครับ แนะนำสายมูนะครับเป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ที่จะมามูหรือว่ามาขอพรกันได้นะครับที่วัด พระพิฆเนศมหาเศรษฐีนะครับอยู่ในตลาดบัวทองนะครับ อยู่แถวๆเขต อำเภอ บางบัวทองนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ครับฝากเพื่อนๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับให้ช่องสายมูพากิน Family ด้วยนะครับ ว่าทริปหน้าเราจะไปมูหรือว่าไปทำบุญที่ไหนกันต่อนะครับ ฝากเพื่อนๆที่รับชม กดไลค์กด Subscribe ครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับผม